อดีตบก.ถึงบางอ้อแล้ว เบื้องหลังแผนปลุกผี ITV เตือนคนในเกมระวัง ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 บนเฟซบุ๊กจตุรงค์สุขเอียด อดีตบก.ข่าว ITV ได้โพสต์ถึงกรณีเบื้องหลังแผนคืนชีพหรือแผนปลุกผี ITV เผยรู้มาสักพักหนึ่งแล้วว่าจะเริ่มมาปรับแผนทำสื่ออีกครั้ง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเพราะเรื่องการเมือง เตือนคนในเกมระวัง โดยอดีตบก.ข่าว ITV ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ดังนี้ จริงๆผมรู้มาก่อนหน้านี้ ITV เริ่มมาปรับแผนทำสื่ออีกครั้ง ในช่วงไม่นานมานี้ แต่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองแบบนี้ คนเล่าเขาบอกว่าเป็นการดำเนินการจัดหารายการและโฆษณาตามที่มีคนมาว่าจ้าง ถามว่าใครจะมาจ้างบริษัทที่มีคดีความกับรัฐอยู่มาเป็น10 ปีทั้งที่มีเอเจนซี่โฆษณาอยู่มากมายเขาว่ามี ที่แต่ไม่คิดว่าจะเป็นแผนปลุกผี ITV มาเล่นการเมืองแบบนี้ จนได้ฟังนักร้องบอกผ่านรายการคมชัดลึกของเนชั่น วันที่มีอาจารย์กฎหมายจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคราะห์ความเป็นสื่อของ ITV ยังมีอยู่ไหม อาจารย์บอกว่าดูจากงบการเงินก่อนปี 65 ไม่มีมาจากสื่อ พอเข้าสายนักร้องเขาย้ำผ่านรายการหลายหนว่าผมไม่ได้หมายถึงเมื่อก่อน ผมร้องให้กกต.ตรวจการทำกิจกรรมมาจนถึงปีนี้ ดูมาจนถึงปัจจุบันเลยว่าเขาทำสื่อไหม ผมฟังอยู่ถึงกับบางอ้อว่ามีพิรุธหรือเป็นแผนเพราะเขาคนนอกจะไปรู้ได้อย่างไร ทั้งที่งบการเงินที่ว่ามีรายได้จากการทำสื่อยังไม่ถูกเผยแพร่ไปยังผู้ดูถือหุ้นด้วยซ้ำ ผมเลยเขียนถึงเบื้องหลังความบังเอิญการฟื้น ITV ทาง Facebook ไปเตือนคนในเกมระวังเรื่องบังเอิญ แต่ไม่บังเอิญที่ข่าวสามมิติได้หลักฐานมานำเสนอเบื้องหน้าเบื้องหลังเรื่องนี้ได้